เหมือนที่โจทย์ตั้งมามาดูตัวอย่างอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะนั้นเขียนค่าคงที่แล้วทีนี้ ขอเพิ่มขออีกนิดนึงค่า f ตรงนี้บางปกติเราจะเห็นเขียนค่า k คำเดียวถ้ามีคำว่า f อาจจะเขียนก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้ละไว้ในความที่เข้าใจ f เนี่ยก็คือย่อมาจากคำว่า formation ตัว f นะครับนะ formation ก็คือ การเกิดนะ formation แปลว่าการเกิดเนี่ยใช้ตัวย่อเพราะนั้นอันนี้เขาเรียกว่าค่าคงที่ของการเกิด ไอออนตัวนี้ไอออนตัวนี้มันเกิดได้เพราะอะไรเขาก็เลยหาค่าคงที่มันเนี่ยเขาเรียก formation นะค่า formation นะครับ โอเคนะอันนี้สไลด์นี้นะพอเข้าใจไหมนะครับนะ เรากำลังพูดถึงไอออนเชิงซ้อนหรือเป็นสมดุลของมันนะครับสมดุลของมัน มีสูตรสมการที่ให้เขียนไว้ให้จำไว้เป็นหลักเลยนะครับนะใช้ได้ทุกสถานะใช้ได้ทุกเหตุการณ์ถ้ามีลูกศรไปกลับเมื่อไหร่นะครับนะลูกศรไปกลับที่ครูเขียนให้ดูเนี่ยนะ ถ้าเห็นลูกศรไปกลับที่ไหนก็ตาม โปรดจำไว้เลยนะลูกศรไปกลับแบบนี้ถ้าเห็นลูกศรไปกลับอย่างนี้เมื่อไหร่ เราจะต้องลงมือเขียนค่าอะไรทันทีครับค่า k ทันทีซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าแล้วหลังคูณด้วยกำลังเลขอะไรก็ได้ที่เลขที่อยู่ข้างหน้ามันนะครับนะแล้วก็คูณด้วยเลขนะครับยกกำลังด้วยอะไรครับเลข A เลข B ก็ว่าไปนะ A B นะครับนะ แล้วหารด้วยอะไรครับเอาด้วยข้างหลัง อันนี้ก็เป็นข้างหน้าต่อไปก็หน้าหน้ายกกำลัง C คูณด้วยหน้ายกกำลังD อะไรก็ว่าไปนะเพราะนั้นเลขที่ยกกำลังก็คือเลขที่อยู่ตรงเนี้ยนะเลขที่อยู่ตรงนี้นะครับนะตรงนี้ ถ้าสมมุติตรงนี้เป็นเลข2ถ้าตรงนี้สมมติตรงนี้เป็นเลข3แสดงว่าตรงนี้ต้องยกกำลังอะไรครับยกกำลัง3เห็นไหมถ้าตรงนี้สมมติยกเป็นเลข4สมมตินะอันนี้เป็นการสมมติของครู ถ้าตรงนี้เป็นเลข4ตรงนี้ก็ต้องถูกยกกำลังด้วยอะไรครับยกกำลัง4อันนี้ก็กำลัง2แบบนี้นะครับ พอจะเขียนเป็นไหมนะครับเพราะว่าถ้ามีการคำนวณเกิดขึ้นถ้าเราไม่ใส่เลขยกกำลังไปเนี่ย การคำนวณเราก็ทำไมครับผิดหมดเลยนะผิดหมดเลย โอเคนะ ถัดไป อันนี้ เป็นตัวอย่างที่ยกมา อันนี้ก็ เป็นสไลด์ภาษาอังกฤษซึ่งเขาก็ ไม่โอเคสำหรับครูนะแต่ครูโอเคสำหรับสไลด์แผ่นนี้นะคือเพราะว่าถ้าพิมพ์ใหม่นี่ใช้เวลานานมากก็เลยอาศัย สไลด์ ที่เขียนมาให้ตรงนี้ต้องเป็นไงเป็นเท่ากับได้ไหมครับเนี่ยไม่ต้องเท่ากับนะห้ามใช้เครื่องหมายเท่ากับ เราควรต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายอะไรลูกเครื่องหมาย เครื่องหมายไปกลับนะต้องเป็นเครื่องหมายนี้เพราะนั้นเครื่องหมายไปกลับในที่นี้ในชีตนี้นะครับคำว่าไทยกลับเนี่ยนะไปกลับนะจริงๆมันคืออะไรครับจริงๆมันคือตัวนี้นะครับ ลูกศรไปลูกศรกลับอย่างนี้นะครับนะทุกอันเลยนะครับทุกอันเลยมีเครื่องหมายไปกลับหมดเลยนะครับนะเพราะนั้นเราสามารถเขียนค่า k ออกมาได้แต่ละ k ค่า k มันสมการนี้เขียนยังไงสังเกตนะมีเลขอะไรอยู่ข้างหน้าอย่าลืมนะถ้ามีเลขอะไรอยู่ข้างหน้าต้องเอาเลขนั้นไปยกกำลังเอาขึ้นไปยกกำลัง เพราะนั้นอันนี้ก็เป็น ตัวอย่างของการเกิดไอออนเชิงซ้อนหลายๆตัวนะหลายๆตัว ยกตัวอย่างตัวนี้เพราะนั้นสมการที่1นี้นะเป็นการเกิดไอออนของอะไรครับก็คือการเกิดไอออนของตัวนี้ถูกไหมเนี่ยไอออนของตัวนี้ เป็นการเกิดไอออนของตัวนี้ แต่ไอออนตัวนี้สามารถทำปฏิกิริยาต่อกับแอมโมเนียต่อเนี่ยแอมโมเนียนะครับนะสามารถเอาไปทำปฏิกิริยาต่อมันก็เกิดสรุปแล้วมันก็เกิดเป็นไอออนตัวนี้ขึ้นมานะครับนะ เพราะนั้นมันจะมี K 2K แต่ถ้าเอาสมการที่1กับสมการที่2บวกกันปั๊บ มี K1 K2 นะครับดังนั้นเวลาเอาสมการ K มาบวกกันเนี่ยสมการรวมจึงเท่ากับ K ค่าอะไรครับเอาค่า K1 มาคูณกับค่า K2 นี่คือ ครับสมการนี้เอา2อันนี้มาบวกกันนะถ้าจับบวกกันเมื่อไหร่นะถ้าเอาสองสมการบวกกันนะถ้าเอาสมการบวกกัน ไม่ใช่สิตรงนี้ต้องคูณกันค่า k คูณกันครูกำลังจะบอกว่าถ้าเอาสมการมาบวกกันเมื่อไหร่เอาเนี่ย เราเอาสมการที่1กับสมการที่2บวกกันนะครับ พอบวกกันปั๊บเนี่ย สมมติอันนี้เป็นสมการที่1กับสมการที่2เราเอา1บวก2เอา1บวก2จัดการเลยเอาสมการนี้บวกสมการนี้ เพราะนั้นเมื่อบวกกันเสร็จแล้วจะได้เป็นสมการนี้ออกมา เห็นไหมครับได้เป็นสมการนี้ออกมา ผลลัพธ์ของมันนะครับเพราะนั้น silver ก็คือ silver นะครับนะ silver แอมโมเนีย2ครั้งก็กลายเป็น2แอมโมเนียเห็นไหมครับ แล้วทีนี้ เราเห็นไหมว่า ด้านหลังของสมการบนเนี่ยมันจะมี silver กับแอมโมเนียบวก1อยู่นะครับนะ แต่นี้พอเอา silver แอมโมเนียบวก1เนี่ยมาเจอกับแอมโมเนียอีกตัวหนึ่งแอมโมเนียก็เพิ่มเข้าไปเป็นแอมโมเนีย2เห็นไหมครับเนี่ยจาก1กลายเป็นแอมโมเนีย2เพราะแอมโมเนียตัวนี้ไปเพิ่มให้ตัวนี้เป็นเลขอะไรครับเลข2นั่นเองเห็นไหมเพราะนั้นสมการนี้ถ้าจะพูดให้ถูกแล้วจริงๆก็คือเป็นการเกิด ไอออนของตัวไหนครับ เป็นการเกิดอันนี้คือสมการรวมสมการที่แท้จริงคือสมการนี้นะครับนะโอเคนะ นี่คือสมการที่แท้จริงของมัน ตัวนี้นะครับนี่คือสมการจริง ซึ่งสมการนี้เกิดจากเอาสมการที่1มาบวกกับสมการที่2เพราะนั้นเราต้องเอาค่า k มาคูณกันนะครับค่า k คูณกัน โอเคไหมนี่คือค่า k คูณกันนะถ้าเขียนติดกันแบบนี้แสดงว่าเอามาคูณกันคูณกัน คูณกันแล้วมีค่าเท่ากับ 1.7 อันนี้คือค่าคงที่ที่มีตามหนังสือเรียนนะครับ ตัว E7 นี่ เป็นตัวย่อของล็อกการิทึมนะ เป็นเรียกว่า R เป็นล็อกฐาน 10 ก็คือคูณด้วย10กำลัง ลบ 7 นี่คือ หน้าที่ของเขานะครับเนี่ยนี่คือความหมายตัวนี้ ทีนี้เรามาดูอีกโจทย์อีกบรรทัดหนึ่งนะครับ อันนี้สั้นๆ เป็นสมการรวมมาแล้วครูขอลบตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวลายตา โอเคนะ ทีนี้เรามาดูสมการต่อไป สมการที่2นะครับ สมการที่2นี้ ดูสิครับว่าเป็นอะไรครับ ก็คือเอา silver มาบวกกับใครครับ มาบวกกับ2ไทโอซัลเฟต แล้วก็ได้สารออกมาเป็นไอออนเชิงซ้อนตัวนี้ถูกไหม ค่า K มีค่ากับ 2.9 ก็คืออะไรครับ ก็คือ 2.9 คูณด้วยฐาน 10 ก็คือ 10กำลังลบอะไรครับ 10กำลังลบ 13อันนี้คือ ความหมายนะ แต่ในชีตนี่คือมันมาจากตำราภาษาอังกฤษเขานิยมใช้ล็อกเอาฐาน 10 มาเขียนเป็นตัว e แบบนี้นะครับ นี้สมการที่ 3 ก็เหมือนกันเพราะนะเนี่ย สมการต่อไปคือตัวนี้ จะเห็นว่า silver ตัวนี้บวกกับ 2CN นะ ได้เป็นไอออนเชิงซ้อนตัวนี้ค่า K ก็คือเท่าไหร่ครับ 5.6 คูณ 10กำลังลบ 18 ใช่ไหม 5.6 คูณด้วย เลข 10 ยกกำลังด้วยลบ 18 ครับยกกำลัง 18 โอเคนะ อันนี้ เพราะนั้นตัวอื่นๆก็เช่นเดียวกัน 2 สมการล่างนี้เรามาดูนะครับ เพราะนั้นถ้าเราเอา 2 สมการ ถ้าเรากลับสมการสมมติว่าถ้าเรากลับสมการนะ อันนี้ นะ dislocation นี้ก็คือการแตกตัวนะ ความหมายตัวนี้คือการแตกตัว เห็นไหมครับ เมื่อก่อน silver กับแอมโมเนียอยู่ด้วยกัน แต่พอมีลูกศรไปกลับปั๊บ ลูกศรไปกลับนะครับ ตรงนี้คือลูกศรไปกลับ silver แยกตัวออกมา 2 แอมโมเนียแยกตัวออกมา เราเรียกว่าสมการ แตกตัวหรือสมการการแยกตัวออกมา dislocation นี่คือการแตกแยกออกมานะครับนะ มันก็คือเอาตัวใหญ่นะแตกให้เป็นตัวเล็กนะครับนะ โอเค เมื่อแตกออกมาปั๊บเนี่ย มันก็จะ ค่าคงที่ตัวนี้เราก็เลยเรียกว่าค่าคงที่ d d ก็คือ dislocation เนี่ยใช้ตัว d มาแทนนะ ตัวนี้ d เอาตัว d มาแทนตัวนี้นะครับ ตัว d ซึ่งเขาบอกว่ามันจะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วนค่า kf ค่า kf คืออะไร ค่า kf ก็คือ ค่า kf ก็คืออะไรครับ คือการเกิดใช่ไหม ถ้า f นี่คือ formation เนี่ยฮะ formation เขาบอกว่ามันจะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน kf แสดงว่า kd นะครับนะ แสดงว่า kd เราเขียนสามารถเขียนเป็นสมการเป็นรูปแบบได้นะครับ เท่ากับ เศษ1ส่วน KF ของทุกๆสมการเลยนะครับนะของทุกสมการเลย เพราะฉะนั้นถ้า KF ยังไงปั๊บถ้ากลับสมการปั๊บก็จะกลายเป็น KD ซึ่งเวลากลับสมการเนี่ยค่า K มันก็จะกลับลงล่างเลยนะครับ จาก 1 จากค่า KDD ก็จะกลับเป็นค่า K เศษ1ส่วน K ตัวนี้เป็นต้นนะครับ เรามาดูตัวนี้ ลองดูคูณเอาตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้มาเขียนมาเป็นตัวนี้เห็นไหม ลองดูนะ อันนี้เอา silver บวกมาบวกกับ2ไทโอซัลเฟตกลายเป็นตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่าค่า KF เพราะนั้นถ้าเราเขียน KF ให้กลับกันก็คือเอาตัวนี้มาตั้งต้นแล้วก็ เขียนให้มันแตกออกจากกันนะแตกออกเรียกว่าแตกตัวออกจากกันปั๊บ มันก็กลายเป็นตัวนี้กับตัวนี้เห็นไหมเพราะนั้นเราจะถูกเรียกว่า K อะไรทันทีครับ KD ซึ่งมีค่าเท่ากับ ส่วนกลับของ เศษ KF ก็ส่วนเป็น KD เท่ากับเศษ1ส่วน KF ตรงนี้คือ KF นะ เราเห็นไหม KF ของมันคือ KF ของมันคือ 2.9 คูณ 10กำลังลบ13 เพราะนั้น1 หารด้วยอะไรครับ 2.9 คูณด้วย 10กำลังลบ13คำตอบก็คืออะไรครับ ก็คือตัวนี้นะครับนะก็คืออะไร คำตอบก็คือ 3.4 คูณด้วย 10กำลังลบ14 นั่นเอง อ่ะนี่คือการคำนวณหา equilibrium ของไอออนเชิงซ้อน นะ พอเข้าใจไหมครับนะสมการเพราะนั้นสมการ KF ถ้าเราให้ KF มาเอา KF กลับปั๊บก็จะกลายเป็น KD ซึ่ง KD จะมีค่าครับเศษ1ส่วน KF ตรงนี้ลูกต้องจำตรงนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าให้ KF มาหา KD ได้ไหมหาได้ ในขณะเดียวกันถ้าให้ KD มาหา KF ได้ไหมก็หาได้นะครับนะ โอเคไหมอันนี้คือ ความสัมพันธ์ระหว่าง KD กับ KF KF คือ formation KD คือการแตกตัวนะครับ KF คือ formation KD คือการแตกตัว นะอ่ะ อันนี้ก็ ลองเดี๋ยวลองดูตัวอย่างต่อๆไปนะครับนะ นี่อันนี้โจทย์ไม่ใช่โจทย์นะครับเป็นตารางค่า KF เขาเรียกว่าตารางค่า KF เห็นไหมครับนะเป็นตาราง KF เพราะนั้นจากตาราง KF เนี่ยลูกสามารถหาเป็นตาราง KD ได้ไหม สามารถเขียนเป็นส่วนกลับแล้วก็หา KD ออกมาได้เพราะนั้นอย่างบรรทัดที่1เนี่ย สมการที่1ก็คือ K อะไรครับค่า KF ของ การเกิดสารตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่1คูณ ขออภัยอันนั้นเขาเรียก anti-log ลูก anti-log ถ้า anti-log นี่จะกลายเป็น10กำลังลบ10แสดงว่าตรงนี้นะครับ ขอแก้ไขตรงนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดแต่ครูเข้าใจผิดนะเพราะว่า มันเข้าใจเป็นคำว่า anti-log 1.7 คูณด้วย10กำลังอะไรครับคูณด้วย10กำลัง7เฉยๆนะครับ10กำลัง7เฉยๆเอาเราเช็คตัวนี้หน่อย10กำลัง7เนี่ยอย่าติดลบอยู่เลยเวลากำลัง7เฉยๆนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือน่าจะเป็น นะ3.4 ใช่ไหมถ้าดูนี้ก็คือ 3.4 คูณด้วย10กำลัง14ไม่มีลบนะครับถ้าไม่มีลบนะโอเคตรงนี้เข้าใจว่าติดลบเนี่ยล็อกฐาน10คือตัวนี้นะคณิตศาสตร์ครูนะเนี่ยก็ อย่างว่าเนาะคณิตศาสตร์10ยกกำลังลบ8 10ไม่ใช่ก็เป็นล็อกฐาน10เฉยๆแล้วก็ยกกำลังด้วย14เลยไม่มีลบนะครับลูกเอาเข้าใจใหม่นะครับไม่มีลบก็ไม่มีเครื่องหมายลบทุกอันเลยนะครับนะเป็นหมายถึง e เนี่ยตัว e นะ e หมายถึง e เท่ากับ10ยกกำลังด้วยเลขนั้นถ้ามีเลขอะไรอยู่ก็ยกกำลังด้วยเลขนั้น e 7ก็คือ10กำลัง7ถ้า e 13ก็คือ10กำลัง10กำลังลบ10กำลัง13เนี่ยชอบติดลบ10กำลัง18อันนี้10กำลัง8 10กำลัง14เฉยๆนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไป ขัดกับตารางด้านหลังนะครับตารางด้านหลังเนี่ย ผมคิดว่า นี่ง่ายตัวนี้อันนี้คือตารางที่เอามาจากในหนังสือเทคเลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือที่อุณหภูมิ25องศามันจะเป็นค่านี้แต่ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนไปค่า K ก็เปลี่ยนไปนะเพราะค่า K มันจะเปลี่ยนตามอุณหภูมินะครับอันนี้เจาะจงว่าเฉพาะที่25องศาเซลเซียสเท่านั้นอันนี้เขาเรียกว่าค่า KF ค่า KF ของแต่ละสารเลยนะสารก็คือตัวที่อยู่ข้างหลังเนี่ยอันนี้คือสารไอออนนะครับนะสารไอออนอยู่ข้างหลัง เรียกว่าไอออนของสารกันแล้วกันนะ